สวัสดีครับแฟนๆทางช่องอุรัสยา Channel นะครับ ทุกคู่ทุกคนนะครับ อยู่ดีสำบายทุกคู่ทุกคนนะครับมื้อนี้นะครับกลับมาพบมาพ้อกันอีกคือเก่าทางช่องอุรัสยา Channel นะครับ สำหรับมื้อนี้ก็สิพา พ่อแม่พี่น้องแฟนๆทางช่องเฮาไปเบิ่งนะครับว่าน้องอุ้มมื้อนี้เพิ่นสิเฮ็ดอิหยังสู่อยู่สู่กินนะครับแต่ว่าได้ยินแว่วๆอยู่เด้ <laughs> ว่า น้องเพิ่นเอาบักหอยโข่งมาให้ว่าซั่นว่า เดี๋ยวเฮาสิไปเบิ่งว่า เพิ่นสิเฮ็ดหยังกินนะครับ เดี๋ยวเฮาตามไปเบิ่งกันนะครับ อยู่หน้าบ้านครับผม เดี๋ยวสิมาเบิ่งครับพี่น้อง เห็นแล้ว กำลังเฮ็ดพอดีเลยอยู่หน้าบ้าน จ๊ะเอ๋
อ้าว จ๊ะเอ๋ สวัสดีค่ะ พี่น้อง มาพบมาพ้อกันอีกแล้วกับน้องอุ้มนะคะ มื้อนี้น้องอุ้มสิพามาล้างบักหอยจ้า ไปต้มพี่น้อง
เฮ็ดอิหยังก่อน
มา
เฮ็ดหยังมื้อนี้
ล้าง อ่าฮะ
เฮ็ดหยังกับมื้อนี้
มื้อนี้สิต้มบักหอยกับตำบักหุ่งพี่น้อง ต้มหอย
ต้มบักหอย
แม่นจ้ะ
โอ้ หอย หอยหยัง
ค่ะ
หอยแครง
หอยโข่ง
หอยโข่ง ว่าแม่นบักหอยแครง ว่าแม่นบักหอยทะเลเด้อเนี่ย หอยน้ำจืด
หอยโข่งนี่ล่ะจ้า
โอ้ หอยน้ำจืด หอยนาเนาะ
ต้มแซ่บๆ พี่น้อง
ต้มกินกับหยัง
ต้มกินกับตำบักหุ่ง
โอ้ ปะ
สิตำบักหุ่งสู่กิน
คักตัวนี้เนาะ โอ้ น้องอุ้มเพิ่นตำบักหุ่งแซ่บเด้อพี่น้องเอ้ย ขอบอกไว้ก่อน ขอบอกไว้ก่อน
ต้มใส่นี่เด้อพี่น้อง นี่ตะไคร้
อันนี้หยังดับกลิ่นบ่
แม่นจ้ะ
ดับกลิ่นดับคาว
ข้าว นี่
ตะไคร้
ใบมะกรูดค่ะ สูตรต้มยำแหละพี่น้อง แต่ว่า
ตะไคร้ใบมะกรูด
อันนี้
ใส่กันนะ เบิ่งกันนะ ขอเบิ่งบักหอยกันนะ
นี่บักหอยเฮา นี่จ้า มีแต่หน่วยใหญ่ๆ พี่น้อง พวน
เอาเซาขึ้นมาเบิ่ง
จ้า นี่จ้า
โตปาด มีแต่โตเทาๆ
นี่
กะละมัง ตรงๆ กันนี่ไหม
เต็มๆ เลยพี่น้อง
ถ้าเว้าไปก็บ่ได้กินมาโดนอ่ะเนาะ เป็นหลายปีแล้ว
หลายปีเด้อพี่น้อง
มื้อนี้เป็น
เอามาฝากแหม
โอกาสดี น้องเขาไปงมนะครับ ไปงมก็เลยเอามาฝากเอื้อยเพิ่น
จ้า
ได้ยินข่าวว่าเอื้อยจ่มว่าอยากแต่ว่าน้องเพิ่นก็เลยไปงมมาให้ <laughs> น้องก็ดีดี น้องก็ได้
นี่น้องสาวน้องชายดีกันจังซี่
เอื้อยจ่มอยากหยังว่าซั่น หาให้เร็วเร็ว
บอกว่าไหนพ่อมือจ่อยพี่น้อง น้องสาว เอ้ย น้องชายกับน้องสาวพากันไปหามาให้ มื้อคืนนี่เอามาตักกระสอบบักใหญ่หนึ่งพี่น้อง
อันนี้ล้างเนาะ ล้าง
ล้างจ้ะ นี่มันก็จะเป็น
ล้างฝุ่น เศษฝุ่น เศษหญ้า เศษดิน
แม่นจ้ะ
ล้างแล้วก็เอาไปต้ม
แม่นจ้ะ ล้างแล้วจะเอาไปต้มเด้อจ้ะ
เอาพี่น้อง เดี๋ยวถ้าไปเบิ่งนะครับ นั่นเสียงหยังอะ ฮ้องอะ
เสียงจักจั่นบ่เสียงอีหยัง
ฮะ เสียงหยังอะ
เสียงหยังวะ
ใส่ล่ะ
พุ่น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  นั่นน่ะ นั่นน่ะ
ไหนล่ะ
นั่นน่ะ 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 โตน่ะ อยู่เทิงต้นตะเคียนน่ะพี่น้อง พุ่นพุ่นพุ่น
ต้นตะเคียนติ
ต้นตะเคียนจ้ะ ต้นตะเคียนทองพี่น้อง น้องอุ้มอยู่หน้าบ้านน้องอุ้มจ้ะ โอ้ เสียงธรรมชาติพี่น้อง เสียงนก เสียงอะไร
จักจั่นเนาะครับเนาะ
เปิดน้ำให้อีกหน่อย
จักจั่นฮ้องอัน พอปานนั่นอีหยังก่อ
แล้งบ่
พอปานในที่เข้าหน้าแล้งแท้ ฮะ นี่จั่งใด
เข้าหน้าหนาวบ่
อันนี้มันหน้าฝนเด้ พยากรณ์อากาศว่าเข้าสู่หน้าฝนแล้ว พยากรณ์อากาศบอกว่าเข้าสู่หน้าฝน แต่ว่า
ปวดหูเลยพี่น้อง
จักจั่นฮ้องคือจั่งสิเข้าหน้าแล้งเนี่ย แม่นสิแล้งซะซ้ำบ่
ใช่ กรมอุตุเขาคือว่ามีฝนมา จั่งใดสิแล้งแล้วพี่น้อง
ว่ามันสวนทางกันแหม แต่เก่าจักจั่นฮ้องมันก็สิแล้งแล้วเด้ มันหมดฝนแล้วเด้
ตาย ถ้าสิซื้อพยากรณ์อากาศบอกว่าฝนสิมา
แม่นบ่ครับ คันจักจั่นฮ้องนี่คือหมดฝนแล้วเด้ แต่เก่าอะ
แม่นบ่หรือบ่แม่น หรือจั่งใด หรือเข้าใจ
หรือจั่งใด เข้าใจผิด ฝนฟ้าเปลี่ยนแปลงไปจั่งใด
รดน้ำต้นไม้ไปนำพี่น้อง
แต่ว่าพยากรณ์อากาศว่าเข้าสู่หน้าฝน วันที่ 15 พฤษภาเพิ่นว่า แต่ก็เบิ่งฟ้าเบิ่งฝนก็แดดเปรี้ยงๆ อยู่พี่น้อง
จะไปต้มแล้วนะคะ
เอา วันนี้ไป
จ้า บักหอยแล้วพี่น้อง สิมาต้มแล้วพี่น้อง นี่จะเอามาต้มนะคะ เอาหอยใส่หม้อกัน ใส่ลงไปเลยค่ะ
นี่ก็ขั้นตอนการต้มเนาะ
จ้ะ ขั้นตอนการต้ม ต้มแล้วเฮาจั่งสิไปเฮ็ดตำบักหุ่งพี่น้อง ฟ้าฮ้องบึ้ม
ต้มบักหอยโข่งพี่น้อง
แม่นแล้ว
หอยโข่งกินกับตำบักหุ่ง
หั่นตะไคร้ก่อนพี่น้อง ดับคาวก่อน ตะไคร้
มืองุ้มอีก งุ้มอีกบ่น้อวันนี้ มืองุ้มอะ
มืองุ้มมื้อนี้เข้าเวร ได้ยินข่าว มื้ออื่นเด้อพี่น้อง มื้ออื่นมืองุ้มจั่งสิไปงุ้ม
ได้ยินข่าวว่าสิไปงุ้มนำเพิ่นว่าติว่า
แม่น น้องอุ้มอยากไปงุ้มแหมพี่น้อง
โอ้ย ว่าย้านเล็บขบบ่น้อเนาะ
มันเป็นจั่งใดคือว่าจั่งซั้น งุ้มบักหอยนี่นะ เล็บขบ
จักแล้ว ลงน้ำเนาะ เล็บก็ขบซั่นแล้ว
ทางว่าแฮงแต่อยากฮู้อยากลองในบัดตาที่นี่พี่น้อง น้องอุ้มบ่เคยเฮ็ดพี่น้อง
โอ้ย ผัดว่า เอาเฮ็ดนี่มันได้กินก่อนนะกัน
จีกใบบักกูดพี่น้อง เอาใบบักกูดดับคาวมันสิได้หอม
อย่างแน่นอนนี่ เบิ่งเครื่องเคียงเพิ่น
ๆนี่จ้า
โอ
ใบบักกูด
้
ตะไคร้นะคะ
โอ้ใบมะกรูดตะไคร้
นี่นะคะฉีกใส่เลยพี่น้อง
โอเค
นี่สิหั่นข่าใส่นำจักหน่อย มันสิได้หอมๆเด้อพี่น้อง นี่พี่น้อง แล้วก็ใส่เกลือลงไปสักหน่อย
ใส่เกลือ
นี่นะคะใส่เกลือนิดหน่อยนะคะ แบบนี้ก็ปิดฝา แล้วก็เปิดไฟเลยค่ะ
น้ำใส่ไป
เดี๋ยวน้ำบักหอยมันสิออกมาเองเลย
เอาน้ำเป็นน้ำบักหอย
พี่น้อง ลืมเปิดแก๊ส
<laughs> โอ้ยด่ะได้กินวะนะ
ตายซะซื่อๆบัดตาที่นี่พี่น้อง น้องอุ้มลืมเปิดแก๊ส้ค่ะ
โอ
คนให้มันเข้ากันเลยก่อน
โอเคแล้วก็
น้ำบักหอยมันสิออกมาเด้อพี่น้อง
โอ้ปิดฝาไว้แล้ว น้ำมะร่อยน้ำมะร่อยน้ำบักหอยมันสิออกมา
แม่น แล้ว จ้า
อาศัยน้ำบักหอยเราบ่ต้องเติมน้ำนะฮะ
ค่ะ ไม่ต้องค่ะ นี่
น้ำหอยสิออกมาเองปิดฝาอ๋อ
ฝาไว้เลยพี่น้อง แล้วเราก็ทิ้งไว้ประมาณสัก10 นาที เดี๋ยวเรามาเบิ่งกันพี่น้อง
โอเคครับเดี๋ยวเรามาเบิ่ง
โอเค ไป
ครับพี่น้องหลังจากนี้เราก็สิได้มาดูเบิ่งว่าบักหอยเราใกล้สุกไปนะครับได้ไปเนาะ นะครับ ตอนนี้น้ำก็กำลังเดือด นะครับ
เปิดเบิ่งพี่น้อง เปิดดูนะคะ อุ้ยคือร้อนแท้
ที่เปิดเบิ่งเนี่ยระวังฮ้อนเด้อ ลวกมือ หาแนวฮองนะ โอ้ยผ้าที่เตรียมไว้คักแน่ใช่ไหมอลังการงานสร้าง
เห็นแม่นค่ะ มันร้อนเว้ย
ซึ่ง
มันร้อนเนาะ คนเบิ่งพี่น้อง คนเบิ่ง คนเบิ่ง
โอ้ย
สุกไป
มันคือออมบักหอยแท้ฮะ
สุกแล้วค่ะ
โอเค
สุกแล้วเด้อจ้าพี่น้อง
สุกเรียบร้อย
สุกเรียบร้อยเราก็จะมาปิดแก๊สนะคะ ป๊ากเรียบร้อยค่ะ ไปเอาไว้เฮาสิไปตำบักหุ่งเด้อบัดนี้พี่น้อง โอ้ยร้อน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 น้องอุ้มร้อน โอ้ยร้อน
เฮ็ดจั่งใด
จับหู ไป
จับให้มันถูกเด้อ
ค่ะ
จับบ่ถูกละ
ไป ตามไปเบิ่ง เลยไหม
นี่ก็อุปกรณ์ตำส้มตำเนาะครับเนาะ ต่อไปเราสิ น้องอุ้มสิตำบักหุ่งสู่กิน นะครับ
ตำส้มนะพี่น้องตำมะละกอนะคะ นี่บักหุ่งเฮาพี่น้องตำบักหุ่ง มะละกอค่ะ เปลือก ฝานปอกเปลือกก่อนพี่น้อง บักหุ่งหัวเหลืองพี่น้องบักหุ่งเฮือง เป็นจะกรอบค่ะพี่น้อง โอ้ยบักฮุงเฮิมพี่น้อง สับมะละกอยำบักหุ่งเด้อพี่น้องสับมะละกอสับบักหุ่งพี่น้องสับบักหุ่งฝานบักหุ่ง เฮิมเป็นตาแซ่บเนาะตำกินกับบักหอยไหมพี่น้อง แซ่บเนาะ เอ้ยกรอบดีเป็นตาหน่าย เสียงแหม กรอบกรอบ ตำ ใส่
มาเบิ่งพี่น้อง ขั้นตอน การตำบักหุ่งน้องอุ้มสิโชว์ฝีมือให้เบิ่ง
มาเด้อพี่น้อง บัก
ใส่หยังแหน่
พริกพี่น้อง พริกทั้งสวนยกมาเลยค่ะ
ใส่หมดบ่เนี่ย
มักหลายเผ็ดหลายบ่ค่ะเผ็ดหลายก็ใส่หมดเลยพอละเนาะค่ะปานนั้นก็
ใส่หมดบ่ โอ้มีแครอท
กระเพาะทะลุทอนละ ใส่พอประมาณ
น้ำปลาร้าน้ำปลาร้าอิหยังน่ะน้ำปลาร้า
ปลาร้าปรุงสุก
น้ำปลาร้าต้มสุกแม่นบ่
จ้า
ยี่ห้ออะไรก็อร่อย
อร่อยแล้วอร่อยที่ควรตำ <laughs> น้ำตาล
อร่อยที่คนตำ เพิ่นว่า โอ้ย สมมันคุยโม้บ่น้อเนาะ แม่นโม้ซื่อบ่เนาะกินได้บ่เนาะ
ผงนัวผงมหัศจรรย์พี่น้อง นัวหลายใส่หลายนัวหน่อยใส่หน่อยแล้วแต่มักเด้อพี่น้องหัวสิโล
พอละ ผมสิโลนหมดละหัวสิล้าน
น้ำตาลปี๊บค่ะ
น้ำตาลปี๊บ
น้ำตาลปี๊บ ตำค่ะ เข้าตาซะแล้วเนาะพี่น้องเออ ตำตำ แซ่บบ่เนาะบัดนี้เนาะพี่น้อง แซ่บบ่แซ่บก็สิได้กินแล้วเนาะพี่น้องเนาะ ตำเองเนาะกินเองแหมโอ้ยกินกับบักหุ่งก็สิแซ่บเนาะ ใส่มะเขือเทศหลายๆแหมโอ้แซ่บแซ่บ แหลกแล้วไปต่อ มะเขือเทศค่ะ เทศก่อนนะพี่น้อง มะเขือเทศ มักหยังก็ใส่ไปพี่น้อง มักหลายใส่หลายน้องอุ้มมักหลายหลายพี่น้องมะเขือเทศ จังแซ่บ ซึ่งนัว แซ่บหลาย แห้ง อีก บักถั่วฝักยาวจักหน่อยพี่น้องจังสิฝากพี่น้อง มะนาวค่ะ บีบมันลงไป นี่เขาล้างมาเรียบร้อยแล้วพี่น้องค่ะบ่ล้างมันสิขมเด้ บ่ได้เด้ เอาหน่วยใหญ่ๆลงไป มักส้มบ่มักส้มก็ใส่หลายๆ ยั่วมัน ยั่วให้มะเขือเทศออกน้ำก่อน ก็จะใส่น้ำปลาร้านะคะ
เดี๋ยวขดก่อนจั่งสิแซ่บ
ไปก่อน น้ำปลาจักหน่อยพี่น้อง กลิ่นมาแล้วพี่น้อง มาแล้วค่ะ เส้นบักหุ่งก่อนพี่น้องเส้นมะละกอใส่ก่อนนะคะ โอ้ยหอมพี่น้อง น้ำลายไหลน้ำลายไหลค่ะ ยั่วมันเข้ากันพี่น้องตำตำตำเข้ากัน นี่นะคะบักหุ่งเหิมมันก็จะเป็นสีแบบนี้นะคะ เข้ากันแล้ว แล้วเราก็มาซิมเบิ่งค่ะพี่น้อง
เป็นไดน้อแซ่บบ่เนาะ
เนี่ยเผ็ดถ้าไปไหนยังไงก็ คือเผ็ดดีค่ะบอกพริกไหมพี่น้อง อุ้ย
วันขนใส่วันรถ10 ล้อ
พี่น้องมันเผ็ดไหมแค่ไหนเนาะบัดนี้เนาะ กินได้บ่บัดนี้
มันกินได้เนาะบัดนี้
โอ้ตายความปลาแดกความพี่น้อง นัวแห้งนัวหลายแซ่บพี่น้องแซ่บแซ่บ เอ้า แซ่บเลยบัดนี้พี่น้อง มาค่ะขวดมันลงพี่น้อง ไป หอมพี่น้อง โอ้ยนัวหลายแซ่บ ทั้งเผ็ดทั้งแซ่บ แซ่บหลาย เราก็จะตักหอยมานะคะ นี่นะคะ กินกับตำบักหุ่งพี่น้องโอ้ย จะแซ่บ พี่น้อง จะอร่อยบ่พี่น้อง อ๋อ ก็แซ่บให้ ด้วย มาค่ะ บักหอยพี่น้อง มากินบักหอยเบิ่ง ว้าว อร่อยอร่อย จะแซ่บบ่พี่น้อง แซ่บน้องแซ่บ
เอาลูกสมุนมา
มาเร็ว ครับ จ้าพี่น้อง เผ็ดขนาดเลย
สมุนมาแล้ว
มากินแล้ว น้องเผ็ด
ลุยกันสองคน
สองคนพี่น้อง มามา มากินด้วยกัน
มันจะแซ่บนะฮะ กินน้ำได้เป็นหยัง
เป็นน้ำบ้าจ้ะ
แซ่บบ่เป็นได้
แซ่บครับ
อธิบายให้เพิ่นฟังแหน่
บ่ค่อยหวาน
ได้บ่หอยอะ
จิ้มออกไปนะครับ
หอยอะไร
หอยปัง
หอยปัง
<laughs> ปังปุริเย
ปังปุริเย่หรือเปล่า
หอยปังปัง
บางแน่นพี่น้องหน้าตาเนาะ
พี่น้อง เสียพี่น้องมามามา
เอาลุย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 
มากินน้ำกัน
แม่เอาจานพี่อันหน่อย
เร็ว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  กินเมื่อนี่พาน้องไปเล่น
เดี๋ยวเอาวางนี่ก่อน
น้อง
เดี๋ยวเอาจานมาก่อน
มามามา โอ้ยตึงเผ็ดตึงนัวพี่น้อง เอาบักหอยใส่ก้อนบัดนี้ จิ้มบักหอยใส่ก้อน พี่น้องมา จ้ะ มามา อืม อืม อืม
อย่าไปอ้วน
เอากุ้งให้ก่อน
อ้วนเร็วอ้วน เอาม้วนม้วนม้วน
จ้าพี่น้องมากินน้ำกันจ้า บักหอยไหม
ไอ้กินให้พี่น้องเพิ่นเบิ่งนะโอ้
อันนี้หัวใหญ่พี่น้อง จ้า
เอาลุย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  เร็วเร็ว
จิ้มน้ำตำบักหุ่งพี่น้อง
มาทันโมเดลแล้ว เร็ว ลุยเข้าไป
ครับพี่น้อง มาจ้ะ นี่ผักเขียวพี่น้อง
ผักแค้ว
ผักเขียว
ผักเคี้ยวผักแคววะ ผักแค้วผักแค้ว
ผักเขียว อันนี้ว่าตะเกียบพี่น้อง
ผักแค้ว
อันนี้ผักกาดยังบุญแซ่บ แซ่บแซ่บ โอ้ยต้องเผ็ดต้องแซ่บพี่น้องว่าเผ็ดแต่ว่าแซ่บด้วยเนาะ เอาหอยพี่น้องหอย ตำน้ำ ตำบักหุ่ง ไม่ชัดใจ ขอบปุ้นขอบปุ้น ว้าวจ้า มันเนี่ย มากินตำบักหุ่งกันเด้อพี่น้องเด้อมันนี่เด้อน้องอุ้มก็ฝากช่องเลยแล้วค่ะเด้อ ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe เด้อค่ะเด้อสำหรับผู้ใด จะกินตำบักหุ่งมากินน้ำกันเด้อพี่น้องเอาไปตำกินมื้อนี้เด้อพี่น้องฝากกดไลค์กดแชร์หน่อยนะคะเป็นกำลังใจให้น้องอุ้มด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะบ๊ายบาย